สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ สวัสดีชาวสองนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ คลิปนี้นะ จะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงวันที่ 1-15 นะคะ กรกฎาคม 2564 นี้นะคะ เป็นการเปิดแบบทั่วไปนะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ค่ะก็ ชาวราศีธาตุน้ำคือผู้ที่เกิดราศีนะคะ กรกฎราศีมีนนะคะ แล้วก็ กรกฎพิจิก <laughs> ใช่ ราศีพิจิก ราศีมีน โอเคนะคะ ก็ในช่วงนี้ขอดูพลังงานนะคะของพวกคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำนกเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ 10 ใบนะคะ พลังงานหลักของคุณเป็น The Chariot นกมองว่าคุณนะคะยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์นี้คุณต้องเลือกหรือว่าตัดสินใจ หรือคุณมีใครนะคะที่รู้สึกดีด้วยนะคะ ทั้งสองคนในเวลาเดียวกันก็ได้ อาจจะเหมือนกับว่าคุณอาจจะ รู้สึกดีๆกับคนสองคน แล้วก็ยังอยากจะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบนี้แล้วเหมือนกับ คุณยังสับสนและเลือกไม่ได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ เพราะมันขึ้นสองดาบ นกคิดว่าคุณอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบรักซ้อน รักสามเศร้า เราสามคนอย่างเงี้ย เพราะรายตำแหน่งปัญหานะคะเป็นสามดาบ คุณอาจจะคบคนสองคนในเวลาเดียวกัน หรือไม่งั้นก็คือคุณไปเป็นรักซ้อนของเขาก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้นะ นกมองว่าจะยังไม่มีนะคะ ต่อให้ชาวธาตุน้ำจะเป็นฝ่าย ถูกกระทำหรือว่าไปเป็นช้อยเป็นตัวเลือกหรือว่าคุณนั่นแหละ เป็นคนคบซ้อนเอง นะ อันนี้พูดโดยกว้างนะคะ ก็คือยังไม่มีการ ตัดสินใจใดๆ ยังไม่มีคำตอบ ต่อให้คุณอยากได้คำตอบจากเขาคนนั้นนะคะ คุณก็จะยังไม่ได้คำตอบนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกัน ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะ จะยังไม่ได้คำตอบใดๆนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่เป็นตัวคุณหรือตัวเขานะคะ ก็ยังมีความสับสนนะคะ ยังให้คำตอบไม่ได้ สถานการณ์นี้ ถ้าเป็นตัวชาวธาตุน้ำเองนะคะ ที่เป็นฝ่ายที่แบบว่าไปรู้สึกดีๆกับคนสองคนนะคะ ในตอนนี้เหมือนกับคุณก็กำลังคิดนะคะ คิดทบทวนอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะคะ คุณยังนิ่งๆอยู่ คุณยังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบใดๆ คุณยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ขอคิดขอเวลาที่จะทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วใน การนิ่งของคุณนะคะ ก็เหมือนกับว่า คุณกำลังพยายามที่จะจัดการนะคะ พยายามที่จะควบคุมนะคะ balance ความสัมพันธ์นี้นะ ให้มันไปต่อ คุณพยายามที่จะแบบ ควบคุมสถานการณ์นะคะ ต่อให้คุณนิ่งมันก็เหมือนเป็นการควบคุมนะคะ ยังไม่ให้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปไหนยังไปต่อในแบบที่คุณต้องการนะคะ เพราะเป็น The Chariot นกคิดว่าคุณมีการวางแผนแล้วนะคะ แล้วคุณเป็น The Magician ขึ้นมา คุณน่าจะมีวิธีการที่จะ control หรือว่าจัดการนะคะ ให้ ไปในรูปแบบที่คุณต้องการนะ คิงถือเหรียญนะคะ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองอะ นิ่งนิ่งมากๆ ชาวธาตุน้ำคุณนิ่งมาก คุณรอเวลานะคะ คุณรอเวลาให้มันมีการเปลี่ยนแปลง หรือคุณปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นไปตามโชคชะตา หรือคุณปล่อยให้เวลามันทำงานของมัน คุณยังอยากจะเรียนรู้นะคะ อยากจะเรียนรู้ ยังอยากจะให้เวลากับคนสองคนนี้ คุณยังไม่อยากจะเลือกหรือว่าตัดสินใจใดๆนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบ กับใครนะคะเพราะมันขึ้น Three of Swords นกมองว่ายังไงก็ต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เจ็บปวดกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะตัวของ ชาวธาตุน้ำเองที่เจ็บปวดหรือตัวของเขานะคะ คนที่ชาวธาตุน้ำคุยด้วยอยู่ณตอนนี้ เขาก็อาจจะนิ่งด้วยเช่นกันนะคะ ก็เจ็บปวดนะคะ ทั้งหมดเลยในความสัมพันธ์นี้นะ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เขารู้สึกอย่างไรนะคะกับ ชาวธาตุน้ำ ขอดูนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวธาตุน้ำหน่อย คนที่คุณนึกถึง ควีนถือไม้ เขาก็ยังรู้สึกถึง เขายังรู้สึกถึงความเป็นคู่กับคุณอยู่นะชาวธาตุน้ำเพราะอะไร เห็นไหมคะไพ่คู่ขึ้นมาไพ่คู่ในสำรับขึ้นมา เขายังรู้สึกว่าคุณกับเขายังเป็นอะไรที่ยังเข้ากันได้ดีอยู่นะคะ แล้วถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนกรู้สึกว่าเขารู้ทุกอย่างนะคะเขารู้ทุกอย่างเขารู้การกระทำของคุณทุกอย่างนะคะชาวธาตุน้ำนะพลังงานสลับกันได้อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะชาวธาตุน้ำที่คุณก็รู้ทุกอย่างแต่คุณกำลังเฝ้าดูสถานการณ์กำลังจับตามองเก็บข้อมูลอยู่ คุณรู้สึกว่า ก็คือตัวเขาน่ะรู้สึกยังไงกับคุณใช่ไหม นกมองว่าตัวเขาอะค่ะ รู้ว่าคุณไปทำอะไรลับหลังเขาทำตัวแบบ เหมือนมีความลับกับเขาอะค่ะซึ่งตัวเขาเองอะอาจจะนิ่งอาจจะไม่ได้แสดงออกว่าเขารู้เขากำลังจับตามองคุณอยู่ก็ได้ หรือเขาเลือกที่จะนิ่งนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะชาวธาตุน้ำนะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมฆสิงห์ธนูนะ มาดูว่าชาวธาตุน้ำเองคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ มันมีเรื่องของคู่แข่งเข้ามานะคะในความสัมพันธ์นี้ ขอดูนะคะว่าชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา8ดาบ7ไม้2ไม้ นกมองว่าคุณเองก็รู้สึกอึดอัดและก็สับสนเช่นกันไม่รู้จะเอาไงดีกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเขามีกำแพงกับชาวธาตุน้ำมากขึ้นนะคะคุณเข้าถึงเขายากขึ้นนะ เหมือนเขาเว้นระยะห่างจากคุณน่ะ คุณก็อยากให้เขาเปิดใจให้กับคุณนะคะตอนนี้ นุกรู้สึกว่าตัวของชาวธาตุน้ำเองคุณอึดอัดคุณรู้สึกว่าเขาอะปิดกั้นคุณมีกำแพงให้กับคุณคุณเข้าถึงเขายากมากขึ้นนะคะ เขาอาจจะ ทำกับคุณเหมือนกับว่าเว้นระยะห่างกันก็ได้นะคะณตอนนี้ จะประมาณนี้เลยนะ แต่คุณก็ ชาวธาตุน้ำเองคุณก็ยังอยากจะ ลุยอยากจะเข้าหาเขานะคะคุณกำลังหาวิธีการอยู่นั่นแหละว่าจะเข้าหาเขายังไง ที่เขาจะเปิดใจให้กับคุณนะคะคุณไม่อยากให้เขา ปิดใจหรือ ตัวคุณเองคิดว่าเขามองว่าคุณหลายใจก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม เปิดประตูให้กับคนเปิดประตูหัวใจให้กับใครหลายๆคนอย่างนี้ก็ได้นะ มาดูแนวโน้มไม่สิเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าชาวธาตุน้ำคุณอยากบอกอะไรเขาคะ คุณอยากบอกอะไร ไม่สิเป็นคลิปชาวธาตุน้ำเขาอยากบอกอะไรชาวธาตุน้ำ สิ่งที่เขาอยากบอกชาวธาตุน้ำค่ะ The Fool วันนี้แม่หมอพูดแบบสับสนจังเลย ขออภัยนะคะ ขอดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรชาวธาตุน้ำ เขาอยากบอกว่าชาวธาตุน้ำทำไมทำตัวแบบ รักสนุกจังเลยนะคะทำตัวแบบโลเลนะคะ เป็นสองเหรียญอย่างเงี้ย แบบทำไมต้องมีช้อยมีตัวเลือกอย่างเงี้ยทำตัวเป็นแบบ หลั่นล้านะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเขาอยากจะบอกชาวท่าน้ำว่าชาวท่าน้ำอะโลเลนะ เนี่ยเป็น King of Cup King of Cup คือ ผู้ที่เป็นนักรักนะคะผู้ที่เป็น คนที่ไปรู้สึกดีๆนะคะ กับใครหลายๆคนในเวลาเดียวกันก็ได้นะคะทำไมคุณแบบ เขาน่าจะอยากบอกชาวท่าน้ำว่าทำไมแบบไป ให้ความรักความรู้สึกดีๆกับใครแบบทำตัวเป็นพ่อหนุ่มพ่อสาวนะคะพราวเสน่ห์จังเลยช่วงนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทำตัวหลั่นล้าและสนุกนะคะ ทำไมแบบ เหมือนทำตัวแบบ ไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เจ็ดถ้วยเขาก็มองว่าตัวเขาเป็น ช้อยหรือตัวเลือกของคุณใช่ไหม สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือทำไมคุณจะเลือกเขาไหมหรือทำไมคุณไม่เลือกเขาอะไรลักษณะนี้นะคะ นะ เขาอยากบอกอะไรอีก เขาคิดมากนะคะเขาคิดมากแต่เขาไม่พูด คุณทำให้เขารู้สึกคิดมากนะคะเขาเก็บเอาไว้นะคะความคิดมากของเขาแต่เขารู้สึกดีกับคุณแหละที่เขายังอยู่นะจุดนี้เขารู้นะคะเขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์เป็นเหมือนเป็นนักรักอะค่ะมีช้อยหรือตัวเลือกหรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นตัวเลือกเป็นช้อยของคุณเนี่ย เขายังอยู่เพราะคุณเป็นคนสำคัญนะเขาอยากบอกอย่างนี้แล้วก็ เขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะเป็นคนที่อยากอยู่ใกล้ที่เขาอยากอยู่ใกล้และยังอยากให้คุณเป็นคนรักของเขานะคะที่เขายังอยู่ตรงนี้นะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกชาวธาตุน้ำนะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ บางท่านคุยกับคนที่เด็กกว่านะคะบางท่านคุยกับพ่อแม่แม่ไม้นะ สามถ้วย The Moon ยังไม่ปล่อยกันนะต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะมีเรื่องของตัวเลือกมีเรื่องของช้อยนะคะ นกว่าความสัมพันธ์นี้ก็จะยังคงไม่ชัดเจนในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะยังได้เจอกันอยู่ยัง อาจจะ มีความวิตกกังวลคิดมากนั่นแหละอาจจะยังไม่ได้คุยกันแต่ก็ยังเจอกันนะ ยังไม่ชัดเจนปัญหาในความสัมพันธ์นะคะยังไม่คลี่คลายนะก็ยังคงดำเนินต่อไปในลักษณะนี้อยู่นะคะอันนี้เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะก็ยังจะเป็นแบบ ในลักษณะอาจจะเป็นรักซ้อนหรือเราสามคนหรือว่า นั่นแหละยังไม่ได้ปล่อยกันไปไหนยังไม่มีการเคลียร์เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นะโอเคนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำทีนี้เรามาดูคนโสดกันต่อนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะสามราศีนี้นะ ขอดูชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย คนโสด โอ้คนโสดนะคะ6ถ้วย10ไม้8เหรียญ นกว่า คนโสดนะคะช่วงนี้คุณโฟกัสเรื่องงานนะแล้วก็อาจจะโฟกัสเรื่องการเงินนะคะคือเหมือนตั้งใจทำงานงานเยอะนะคะเก็บเงินทำงานอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อาจจะมีช่วงเวลานะคะที่แบบนึกถึงวันวานช่วง เวลาอดีตคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแวบเข้ามาบ้างนะหรือไม่งั้นก็คือมีคนเก่าๆกลับมานะคะขอคืนดีกับคุณเลยก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะ แต่เหมือนคุณจะให้ความสนใจในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าถ้าเรียนอยู่ก็คุณโฟกัสเรื่องเป้าหมายคุณมากกว่านะคะ ขอดูนะคะว่าคนเก่าๆกลับมาแล้วเป็นยังไงคะ ดีไหม หนึ่งถ้วยคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่นะ ชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกดีกับเขาแล้วก็เขาเองเหมือนคุณยังอยากให้โอกาสเขานะ คุณยังมีความรู้สึกที่มั่นคงกับเขาอยู่แต่คุณอาจจะแสดงออกเหมือนแบบเฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยคุณยังมีความหนักแน่นให้เขาอยู่ ถามว่าเข้ามาแล้วโอเคไหมนกว่าเขาก็จริงจังนะ หมายถึงจริงใจนะคะหนึ่งถ้วย ในบางท่านคุยกับชาวราศีเมษนะคะชาวธาตุไฟนะหรือชาวธาตุน้ำด้วยกัน นกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขา <coughs> อันนี้ในกรณีที่เขาไม่มีครอบครัวนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมาจริงจังกับคุณนะ อยากสานความสัมพันธ์ต่อกับคุณในลักษณะที่แบบเขาจะบุกเลยนะคะ ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะดูจริงจังดูอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ การกลับมาครั้งนี้ของเขานะ แต่ถ้าในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วอ่ะ อาจจะเป็นในลักษณะที่แล้วแต่อารมณ์นะคะ ก็คือยังมามาหายหายนะคะ มามาหายหายอยู่นะ ก็ต้องดูนะคะว่าเขา มีครอบครัวไหมนะคะ ขอให้ชาวธาตุน้ำคนโสดไปดูดีๆนะคะ ก็คือที่เขากลับมาในครั้งนี้เขาอาจจะยังรู้สึกเสียดาย คุณนะคะ เป็นก้าวไม้เขาไม่อยากจะเสียคุณไปนั่นเอง เขาก็เลยยังกลับมานะคะ นะ แต่มาแล้วก็อาจจะยังมามาหายยังไม่มีความแน่นอนให้กับคุณนะคะ ถ้าเกิดเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะ แต่ในลักษณะที่เขาโสดนะคะ เขาไม่มีคนของเขา นกมองว่าเขาไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์นี้ไป แล้วการมาครั้งนี้นกรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ และมั่นคงนะ เป็น Emperor กับ ทำไมกล้องไม่โฟกัส คือเป็น Emperor กับ King ถือเหรียญนะ นกมองว่าเขาค่อนข้างจริงจังนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า มาดูว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ ขอดูว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ควีนถือไม้ คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงนี้คนโสดชาวธาตุน้ำ มีไฟมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยนะ คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีอิสระมากๆเลยนะคะ ก็คนที่เข้ามานกมองว่า อาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ อาจจะได้เจอนะคะ คนใหม่ๆนะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ก็ คนที่เข้ามาเนี่ย เพราะว่าพลังงานที่โดดเด่นอะรวมกับหนึ่งถ้วยที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เป็นคนใหม่ๆด้วยนะ คือคนใหม่ๆ นกมองว่า ตัวเขาเองอะยังเหมือนกับ ยังรักอิสระอยู่นะคะเข้ามาพูดคุยได้อาจจะ มาพูดดีกับคุณนะคะ แต่ถามว่า จริงจังไหม ก็ต้องดูนะคะ คนใหม่ๆว่า อาจจะเป็นคนที่เป็นม่ายหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ คนที่เข้ามานะ ก็ต้องดูด้วยนะคะ เพราะเขาก็ เข้ามานกรู้สึกเข้ามาเพราะ ถ้าเขามีนะคะเขาไม่โสดเนี่ยคนที่เข้ามาถ้าไม่โสดเนี่ยนกมองว่าชาวธาตุน้ำก็จะไม่เลยนะคะเป็นควีนดาบคุณน่าจะ มีกำแพงหรือคุณค่อนข้างคัดสรรนะคะคุณน่าจะไม่เปิดรับนะคะคุณระมัดระวังตัวนะคะชาวธาตุน้ำแต่ถ้าสำหรับคนโสดที่เข้ามาจริงๆอ่ะนกมองว่าเขาก็ยังไม่อยากจะ ชัดเจนหรือยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเราอาจจะคุยกันไปเรื่อยๆได้นะคะยังรักสนุกอยู่ยังรักอิสระอยู่นะคะ คนใหม่ๆเข้ามานกว่ามันก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังสักเท่าไหร่แต่คุยได้นะคะเป็นคุยแบบคุยแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำคนโสดนะก็ คุยได้นะคะแต่ถ้าจะจริงจังชัดเจนนกมองว่าคนคนนี้ยังนะคะในช่วงนี้นะโอเคนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนกต้องขอขอบคุณนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ